สวัสดีชาวแฟนบอลทุกท่านทีเด็ดบอลเต็งวันนี้บริสตอลโรเวอร์พบกับบอเรแฮมแข่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ้าบ้านค่ะบริสตอลโรเวอร์ผลงานโดยรวมในรอบที่แล้วของพวกเขาก็ถือว่าเจอกับงานที่ไม่ได้ดูยากนักเพราะพวกเขาผ่านทีมจากลีกทูมาได้ขณะที่ทีมเยือนบอเรแฮมผลงานโดยรวมในรอบที่แล้วของพวกเขาก็ถือว่ายังไม่ได้ถึงกับดูโดดเด่นอะไรนักเพราะพวกเขาผ่านรอบนี้มาด้วยการเจอกันกับทีมนอกลีกด้วยกันมาและรอบนี้บอเรแฮมเองพวกเขาต้องมาเจอกับงานที่ดูหนักกว่าเดิมเพราะพวกเขาต้องเจอกับทีมจากลีกวันอย่างบริสตอลโรเวอร์ถ้าเทียบดูกันในเรื่องขององค์ประกอบกับภาพรวมทั้งสองทีมกันดูก็ยังค่อนข้างที่จะเชื่อใจกับคุณภาพทีมจากลีกวันอย่างบริสตอลโรเวอร์มากกว่าเรทราคานัดนี้เปิดออกมาให้บริสตอลโรเวอร์เป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งฟันธงนัดนี้วางบอลต่อบริสตอลโรเวอร์รับทรัพย์แน่นอนนะจ๊ะ